ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ มาตามหาน้องควายอีกแล้วนะครับเข้าป่ามาตอนนี้ผมก็ เจอน้องควายแล้วนะครับอยู่ใน ห้วยข้างใต้นู้นนะครับแต่ก็ ผมจะไม่ต้อนมันขึ้นเขานะเพราะว่าเขานี่หญ้ามันจะน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาที่พัก ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า จุดที่ผมอยู่เนี่ยไกลจากกระท่อมผมมากนะครับกว่าจะเจอน้องควายผมก็ไม่ได้ถ่ายเนาะระหว่างที่หา แล้ว ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ภูเขาสูงลูกหนึ่งนะครับ ว่าจะ พักตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองหาที่พัก สำหรับอนอนพักคืนนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นรอยของสุนัขจิ้งจอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาที่พักที่ สูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็สามารถ ทำที่กั้นหรือว่าที่ปลอดภัยกว่านี้นิดนึงนะครับ ครับทุกคนหลังจากที่ผมได้หาทำเลที่พักนะครับ ก็ ก้อนหินก้อนนี้ สูงจากพื้นเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจดูว่า ข้างบนนั้นสามารถนอนได้ไหมถ้านอนได้เดี๋ยวผมจะพักตรงนี้เลยนะครับ นอนได้สบายเลยครับทุกคน นอนสองคนก็ยังได้นะครับ ครับพี่เพื่อนตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมไม่ได้กางแบบ สวยงามอะไรมากมายนะครับก็ให้มัน พอกันฝนกัน น้ำช่วงกลางคืนได้ก็พอแล้วนะครับ สบายมากครับทุกคน ครับเดี๋ยวผมจะ ลองสำรวจบริเวณแถวนี้นะครับว่า อาพอมี ผักหรือว่าพอมี พอมีพืชหรือว่าพอมีเห็ดหรือ อะไรให้ผมได้ทำเป็นกับข้าวได้บ้างนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดูครับ ครับทุกคนผมเจอกับ พืชชนิดนี้นะครับ เป็นต้นตระกูลเดียวกับน่าจะตระกูลเดียวกับต้น อินทผลัมนะครับแต่ว่า ต้นจะเล็กกว่านะครับ จริงๆก็มีลูกนะครับแต่ว่าช่วงนี้มัน ได้อันนี้ไปแล้วนะครับก็ เราสามารถจะกิน แกนข้างในมันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง อ ตัดให้พี่พี่เพื่อนๆชมกันนะครับ นี่นะครับทุกคนแกนข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ หวานมากครับ สามารถทำเป็นเมนูได้หลายอย่างนะครับ จะส่วนมากก็จะทำ คนดอยเขาจะทำข้าวเบอร์กันนะครับหรือไม่ก็ ทำเป็น แกงทั่วไปก็ได้ครับ อืมอร่อยมากครับ เดี๋ยวผมจะลองหาเพิ่มสัก สองสาม ต้นไว้ทำกับข้าวนะครับ นี่ครับทุกคน ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ กินแกนข้างในมันครับ ใช่อันนี้มา พอประมาณแล้วนะครับ พอได้แกงครับ เดี๋ยวผมจะทำที่ก่อไฟไว้ตรงก้อนหินนี้สักนิดนึงนะครับ ครับทุกคน อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าแถวนี้ผมเห็นรอย สุนัขจิ้งจอกเยอะมากนะครับ พูดยังไม่ทันไรก็เจอ ซากของมันแล้วนะครับ นี่ครับพี่เพื่อน กะโหลกของ หมาป่าหรือว่าสุนัขจิ้งจอกผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าแถวนี้มีรอยของมันเยอะอยู่นะครับเดี๋ยว ผมจะ ทำที่ก่อไฟไว้สักนิดนึงนะครับแล้วก็ จะนอนบน ก้อนหินก้อนนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับ ด้านหลังนี่ สุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาป่านี้ไม่สามารถขึ้นมาได้แน่นอนครับแต่ว่า จะเป็นจุดข้างหน้าที่ผมนอนน่ะ อาจจะขึ้นมาได้นะครับแต่ก็จะก่อไฟไว้นะครับเพื่อว่ากลางคืนมันจะได้ เอ่อไม่มายุ่งกับไฟนะครับ นี่ครับพี่เพื่อน กะโหลกใหญ่อยู่นะครับ ทุกคน เนื้อแดงๆแบบนี้นะครับจะติดไฟดีมากครับ ทุกคนครับผมต้องหาฟืนไว้ให้ เยอะๆนะครับเพื่อที่กลางคืน จะได้ก่อไฟทั้งคืนนะครับเพื่อความปลอดภัยช่วงกลางคืนนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะก่อไฟไว้สองที่นะครับ บนก้อนหินที่หนึ่งแล้วก็อันนี้ จะก่อไฟไว้สำหรับไล่ยุงแล้วก็ ไล่พวกสัตว์ที่ ไล่พวก สัตว์ที่กำลังหากินช่วงเย็นนะครับ พวกสัตว์นักล่า หมาป่าหมาจิ้งจอกอะไรพวกนี้นะครับเราต้องก่อไฟไว้ถ้ามัน ได้ควันไฟมันก็จะไม่เข้ามาใกล้นะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ก่อไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยทั้งสองที่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำกับข้าวโดย แกงยอดอันนี้นะครับที่ผมได้ หาเมื่อตอนช่วงบ่ายเกือบ เย็นๆนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำเมนูอะไรนะครับ เอาเฉพาะแกนอ่อนของมันนะครับพี่ๆเพื่อน คล้ายๆต้นเต่ารังนะครับ แต่ว่าต้นจะเล็กกว่านะครับ ครับ ยอดอ่อนๆเลยครับ ครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ เอาเฉพาะแกนข้างในที่มันอ่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำเมนู แกงเป็นน้ำซุปนะครับ ผมได้เอาไก่มานิดนึงนะครับก็ จะใส่ไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้ พริกที่ตำไว้ครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ เหมือนมีเสียง นกหรือเสียงอะไรไม่แน่ใจนะครับร้อง ใกล้บริเวณที่ผมพักเนี่ยครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไฟผมก็ติดแรงอยู่นะครับ กับข้าวก็ใกล้จะสุกแล้ว มาครับทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวก็ จะประมาณนี้นะครับ กินคนเดียวก็จะกินกับข้าวอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ ครับมากินข้าวด้วยกันครับ แกงก็ นี่นะครับ เยอะมากครับทุกคน มีไก่แล้วก็มียอด อ่านี่นะครับ อร่อยมากครับ น้ำซุปมันจะหวานๆนะครับ แกงของผักตัวนี้นะครับ นี่ครับทุกคน หวานมากครับ ครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ทานข้าว แล้วก็พักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ สำรวจบริเวณรอบๆที่พักให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าถ้า ไม่มีก็เดี๋ยวจะนอนพักแล้วนะครับ ครับไปกันครับ ครับทุกคนอันนี้ผมได้ก่อไฟตรงจุดที่ ขึ้นตรงก้อนหินนี้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นที่ บริเวณ ฝั่งนี้กับ ฝั่งด้านล่างก็ พวกสุนัขจิ้งจอกหรือว่า หมาป่าอะไรมันก็ ขึ้นไม่ได้นะทุกคน นี่ครับทุกคน อันนี้สูงมากครับขนาด คนก็ขึ้นยากนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆคือ ตอนนี้ผมแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้เช้าผมจะมีแบตเหลือไว้ถ่าย ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมไหมนะครับ ก็คืนนี้เดี๋ยวผมจะนอนหลับ นอนหลับพักผ่อนแล้วก็ ถ้ามีสถานการณ์อะไรฝนตกหรือว่า มีอะไรผิดปกติเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แบตผมหมดก็ จะขอถือโอกาส ลาพี่ๆเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอนอนพักก่อน ครับ